ชออะนอฉำ
ชอนอฉัน
ชออะนอฉัน
กอนอกันนอฉัน
สอ อะ นอฝัน
ฟออะนอฟัน
ฟออะนอฟันออะนออัน กออานอกา
การ
การ จออานอจาน บอปออานอปานยออานอยาน กออีนอกลิน จอดอกลออี นอกลินดออี นอดิน หออีนอหิน ปออีนอปิน
บอ
บออีนอบินกอ อี นอกี
กิน
กิน จออีนอจีน บอปออีนอปีน ยออีนอยีน กออึนอกึนกออึนอกืน
กึนกึนถูกแล้วครับ
กึน มออึ นอมึนออึนออึนขออึนอขึน กอ อือนอกือ
กืน
กืน ขออือนอขืน คออือนอคืน คออือ คออือนอคืน บอปออือนอปืน นี้เหรอปออือนอปืน กอ อิน กิน
กออีนอ
นอกิน จอ อานอจาน ถึงไหนแล้ว
ถึงกออุ
กอ อุนอกุล กออุ นอกุลชออุนอฉุน ตออุ นอฉุน
ตออูนอนอ
ชอตออุนอตุน
ตุน
ตุนชออุ นอชุน กออูนอกู
กูน
กูน คออูคออูนอคูน นออูนอนูน ยออูนอยูน กอแอ
กอเอนอเกน
นอเกน กอแอ
กออิ
นอกอแอ
กออินอเกน
กอเอกนอเกนตอเอกนอเต็นอเอกนอเอ็นหอเอกนอเห็น
Perfect.